ก็วันนี้นะครับผมช่างเบียร์ร้าน IDO Mobile Service วันนี้นำเสนออีกหนึ่งอาการก็ตัวนี้เป็นรุ่น iPhone เอ็กซ์ อาร์ อ่าเดี๋ยวผมแกะเคสให้ดูนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งส่ง ไลน์แมน มานะครับ ก็ตัวหน้าจอเป็นเส้น อ่ามีขีดมีแถบดำแบบนี้เกิดจากเครื่องนะครับ ลูกค้าทำตกหล่น ก็ต้องเปลี่ยนหน้าจอใหม่เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นอาการลักษณะนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้เวลาในการเปลี่ยนจอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากเปลี่ยนเสร็จรอสักครู่หนึ่ง ครับก็ทางร้านนะครับทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวหน้าจอสวยงามเหมือนเดิมอ่าระบบสัมผัสนะครับลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างนะครับ อ่า True Tone มี สแกนใบหน้าใช้งานได้ อ่าที่ลูกค้าสงสัยกันเยอะนะครับว่าสแกนใบหน้าเปลี่ยนจอแล้วจะใช้งานได้ไหม ถ้าเครื่องลูกค้าหน้าจอแตกหน้าจอเป็นเส้น แต่เครื่องยังสแกนใบหน้าได้อยู่ หลังจากเปลี่ยนจอก็ต้องสแกนใบหน้าได้เหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ สแกนใบหน้าได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันอื่นใช้งานได้ครบถ้วน กล้องหลัง กล้องหน้า อ่าครับ ตัว Wi-Fi ต่อไว้อยู่แล้วนะครับ ก็นะครับ ก็ทางร้านมีจอให้ลูกค้านะครับ เลือกอยู่สองงานก็คือจอแท้กับจอเทียบแท้ ลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลย อ่า เปลี่ยนจอส่วนใหญ่รอรับได้เลยนะครับ ร้าน IDO Mobile Service นะครับ ผมช่างเบียร์ สวัสดีครับ